สบายดีพี่น้อง อ่า วันนี้ก็ เฮ็ดข้าว เฮ็ดต้มไก่กินกับข้าวพี่น้อง นี่มีต้มไก่ ต้มไก่ตัวหนึ่งเด้นี่ อันนั้นมันหม้อนะ ต้มไก่ตัวหนึ่งพี่น้อง ไม่อย่างมันอันนี้ คอมัน คอไก่ คอไก่บ่แม่นคอมันพี่น้อง ต้มไก่ตัวหนึ่ง วันนี้ต้มไก่กินครับ อ๋อมีอย่างนี้ ไม่ไข่มันวะนี่ อู้ไข่ ไข่ ไข่พี่น้อง ไก่มีไข่เลย ต้มทั้งตัวเลยมื้อนี้นะ จิกจวดจวดเลยครับนี่ เอ้ย นี่ตัวพี่น้องเอ้ย ไข่นี่กำลังอยู่ในท้องนะ ต้มเนี่ย ต้ม เบิ่งเด้อ มื้อนี้ต้มไก่ตัวหนึ่งผ่านสุภักษรพี่น้องเอ้ย ต้มไก่ลาดพี่น้อง นั่นก็คือไก่อันเอียงก็ เขาเจ้าเอิ้นอย่างไก่บ้านแหละ ไก่ลาดเนาะ ภาษาลาวเขาเจ้าเอิ้นจะเอิ้นไก่ลาด ภาษาบ้านค่อยแถวหนองคายเขาเจ้าเอิ้นไก่ลาดไก่บ้านนั่นแหละ เออ โอเค แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ต้มไก่ นี่ คักๆเลยพี่น้อง ต้มไก่เด้อนี่เด้อ นี่ ต้มไก่ตัวหนึ่งพี่น้อง ต้มใส่หม้อแหละ ต้มกิน ซื่อๆนี่นะ ต้มกินกับข้าวนี่แหละ นี่ขาไก่น้อง ผู้เดียว ไม่อย่างต้มคนกินกับลูกชายล่ะ ว่าลูกชายล่ะมาแขนขาไก่เลย แซ่บๆเลยพี่น้องมื้อนี้ ต้มไก่ อ๋อ อันนี้หวะ ลืมให้เบิ่ง อันนี้มันสิต้มเห็ดอีหยังก็ลืมละ เห็ดจุ่มนะ อ่า สิต้ม ต้มน้ำเห็ดจุ่ม กระดูกหมูพี่น้อง ต้มน้ำกระดูกหมูจุ่ม มื้อแลง เดี๋ยวมีจุ่ม นี่กำลังต้มน้ำอยู่ แต่หันยังบ่พอได้มื้อนี้นะ ของกินนะ เป็นมื้อพิเศษแน่พี่น้องมื้อนี้ มื้อพิเศษอีหลีมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้ ก็จะมีอาหารหลายอย่างอยู่มื้อนี้ ปิ้งไตเอ้ยบ่แม่น หัวใจไก่บ่อันนี้นะ แล้วก็ ตับไก่ ดูข้างหมูแซ่บๆพี่น้องกินกับ แต่ตอนนี้นี่หิวแห้งแล้วยังกินก่อนอยู่ยังอดบ่ไหวพี่น้อง เดี๋ยวมันสุกแล้วก็ยังจะให้เบิ่งอีกนี่นี่มันยังยังอยู่ ของกินกับข้าวมื้อนี้ อ่ะติดตาม ตามมึงเด้อ หิวแห้งแล้วพี่น้องบ่ไหวละ จัดการก่อน ต้มไก่นี่แซ่บๆเลย